เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
โหท่านผู้ชมครับ ลูกใหญ่มาก สีสวยมาก หน้าเด็ดสักลูกหนึ่ง แค่คิดก็บาปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ของเราท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นในรั้วบ้านเขาแต่ชื่นชมครับ เพราะเขาปลูกได้สวยมาก อันนี้คือมะม่วงอาทูเราเคยไปดูกันแล้วครับที่แถวๆสระบุรีครับแถวๆนี้เขาเรียกบางคูรัฐบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ที่นี่จะมีเรื่องราวไม่ใช่มะม่วงครับ แต่เป็นเรื่องราวของอาหารที่ต้องบอกว่ามีเกรดดีเลยล่ะ อาหารที่เรามักจะเรียกเขาว่าอาหารชาววัง อาหารประเภทนั้นให้ความชุ่มฉ่ำเหมาะกับอากาศบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างยิ่งครับ เราเรียกอาหารนั้นว่า ข้าวแช่ ข้าวแช่นี้มีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเป็นอาหารที่ต้องบอกว่ามีความยุ่งยากสลับซับซ้อน มีเครื่องเคียงอยู่มากมาย มีกลเม็ดเคล็ดลับมากมายในการที่จะทำให้มันอร่อยถูกใจคนไทย และเป็นที่เรียกว่าชื่นชมของต่างประเทศ เอาเป็นว่าผมทำเองคงจะยากอยู่ มันต้องใช้เวลาศึกษากันให้ละเอียดกับผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่าครับ คนคนนี้เป็นใครตามข้าพเจ้ามา มาแล้วครับ
อ๋อแม่เลย
เจ้าของบ้านรออยู่แล้วครับเชิญครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ตั๊ก
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญ
ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ป้าอันนี้ป้าเฉลียว
ใช่
ค่ะ
อันนี้คุณพัชรี
ค่ะ
ใช่
ลูก
ใช่
ค่ะใช่
สาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมสนใจเรื่องข้าวแช่มาก เพราะข้าวแช่เนี่ยจริงๆให้พูดตามตรงเลยผมว่าทำยากมาก เขาทำอย่างไรวันนี้ เราจะขออนุญาตเปิดเข้าไปดู ป้าเฉลียวกับคุณพัชรีช่วยพาเราไปดูวิธีการ
ได้เลยค่ะเชิญเชิญ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เลยค่ะเชิญเลย
ค่ะเชิญ
ตามมาเลยครับเชิญครับปั๊บตามบ้านตามเจ้าของบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับดูจัดเครื่องแล้วดูงดงามมากเลยนะครับนี่ได้รับรางวัล
ค่ะ
จากหลายหลายที่ด้วย
ค่ะก็เป็นโอท็อปของจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นะครับ โอท็อปของจังหวัดนนทบุรีครับต้องบอกว่านี่เป็นความน่าภาคภูมิใจครับที่เราได้เห็น
โอใช่ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ต้องบอกว่าหายากไปแล้ว เชื่อไหมว่าเด็กๆบางคนไม่เคยรับประทานข้าวแช่ ผมเชื่อนะ เด็กๆผมได้ชิมแค่ครั้งสองครั้งในชีวิต แล้วก็ไม่เคยได้กินอีกเลยนะฮะเพราะว่าแม่บอกว่ามันหายากแล้วลูก ตอนนี้มีโอกาสแล้วอ่ะรู้จักกันละเอียดเลยนะครับมีอะไรบ้างครับอ่ะ
ค่ะ แม่
อันนี้มีปลาค่ะปลาผัดหวานค่ะ
เชิญครับ อันนี้คือ ปลาผัดหวานเดี๋ยวก่อนฮะอันนี้เป็นปลาอะไรครับ
อ่า ปลายี่สนค่ะ
ต้องปลายี่สน อันนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะ ลูกกะปิค่ะเป็นสมุนไพรค่ะ
ลูก ต้องกะปิ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรครับเชโป๊
เชโป๊เชโป๊ผัดหวานค่ะเชโป๊หวานนะคะเชโป๊ซอยหวานนะคะหมูฝอยค่ะ
หมูฝอยเป็นเนื้อได้ไหมฮะ
ได้ค่ะสมัยก่อนเพชรบุรีเขาใช้เนื้อนะคะ
คือทั้งเนื้อฝอย อ๋อ
แต่อันนี้คนเลิกทานเนื้อกันเยอะค่ะ
นี่เป็น
พริกหยวกยัดไส้หัวหอมยัดไส้ค่ะ
ครับ วิธีการกิน
ต้อง
แต่ทานเครื่อง
ทางนี้
ก็คือ
เคียงก่อนแล้วทานข้าวตามค่ะ
ทาน ทานปลาหวานก่อนปลาอร่อยนะคะ
ต้องใช้ซ่อมเข้าปากเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเหรอ เข้าปากก่อน
ลอง ใช่ลองทานถ้าเทกลับลงไปในข้าวเลยอ่ะมันจะทำให้น้ำขุ่น
อ่ะสมมติว่าผมกินเลยใช่ไหมขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ
ละ ใช่ค่ะลองทานค่ะ ทานกลับแล้วก็ทานข้าวกับน้ำตามเลยค่ะเพราะกับข้าวมันจะหวานนะคะพอ
มันจะหวาน
ใช่มันหวานหวานเค็มแล้วก็พอทานนี่ไปเหมือนกับค่ะก็
รสชาติจริงๆฮะ
ค่ะตักข้าวตักน้ำใช่
แล้วกลับทั้งกลับทั้งน้ำค่ะ
ตักข้าวกับตักน้ำ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วเนี่ยตักทานเลย ทานเรื่อยๆเลยค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมครับกลิ่น คือควันเทียนก็มีอบอยู่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เบาๆ เราได้กลิ่นนิดๆแต่ที่แน่ๆคือดอกมะลิเนี่ย
หอมมะลิ
ค่ะ
มันลอยอยู่ตรงหน้าผมตักชิ้นเข้าไปเนี่ยกลิ่นหอมของดอกมะลิชัดเจนแล้วมันชื่นใจมากเลย ข้าวต้องเป็นข้าวอะไรครับ
ต้องเป็นข้าวเก่าเสาให้ค่ะต้องข้าวแข็งเราเลย
ข้าว
ไม่มียางแล้วนะ
ใช่ค่ะต้องขัดขัดจนแบบไม่มียาง
ต้องขัดแล้วจะไม่มี
ต้อง
เลยอะ
ยางใช่
ขัดด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
นี่ ลูกกะปิ
ลูกกะปิอ่ะที่บอกว่าทำยากขออนุญาตแกะให้ดูฮะ
ค่ะ
ข้างในเป็นมะพร้าวค่ะ
อันนี้เห็นว่าค่อยๆแกะมาจะเห็นข้างในเป็นมะพร้าวฝอยๆ
ใช่ค่ะมะพร้าวกระชายตะไคร้หัวหอมเขาปั่นรวมกันนะคะ
ใช่มะพร้าว
ปั้นรวมกันแล้วเคี่ยว
ค่ะ เคี่ยวให้เหนียว
ใช่
ผัดแล้วเคี่ยวให้เหนียว
เคี่ยวให้น้ำงวดไปที่จะใส่มะพร้าวลงไปนะคะมะพร้าวขูดลงไป
อ๋อต้องทำซอสก่อนต้องทำเครื่องปรุงให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วค่อยใส่มะพร้าวขูดลงไป
ค่ะค่ะ
แล้วก็เคี่ยวต่อ
ใช่ค่ะเคี่ยวให้เหนียวให้เหนียวเลยอ่ะ
ผัดสักพักนึง เหนียวเลยเหนียวจนเคี่ยวไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันปั้นไม่ได้ <chuckles>
หรือเคี่ยวจนเคี่ยวไม่ไหว <laughs> อ้าวใส่ชิมเลย
อ่าค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกกะปิที่ไม่ได้เค็มครับ เพราะ คนบอกว่าลูกกะปิก็ต้องเค็มเลยนะเปล่าอันนี้จะมีความหอมผมได้กลิ่นกระชายแตะๆนิดๆสบายๆเหมือนเครื่องเทศนะท่านผู้ชมครับมีกระชายมีตะไคร้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
มีอะไรนะ
หัวหอมค่ะ
หอ
หอมแดง
อืม
มแดงเนี่ยนะมัน
ใช่ค่ะหอมแดงค่ะ
แต่หอมจริงๆฮะคือไม่ได้แบบว่ากลิ่นไม่ได้กระแทกกลิ่นไม่ได้แรงฉุน คนบางคนบอกเฮ้ยกระชายก็ต้องฉุนสิใช่ไหมหรือใส่ตะไคร้เยอะก็ต้องฉุนเปล่าอันนี้คือกลมกล่อมหอมกำลังดี
อืม
ค่ะ
หอมแดง
ค่ะ
นะอันนี้ที่บอกว่าเอาไปลวก
ต้มก่อนแล้ว
ต้มค่ะ
ต้มก่อนนะฮะเอาแกะ
ก็แกะ
แล้วก็เอาหมูยัดไส้
ใช่เอาพัน
ใช่ค่ะ
เอามาพันยังไงอยากขอดูหน่อยไหม ท่านผู้ชมคงนึกภาพไม่ออกว่ามันพันยังไง นี่นะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี่
อืม
ก็คือแกะอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเอาไส้ออกแล้วเหลือลูกข้างนอก
ค่ะ
นะแล้วก็หมูนี่ความสวยงามคือต้องปั้น
ค่ะแล้วก็ปั้นใช่ยัดเป็นเล็ก
ต้องยัดเข้าไป นี่ความสวยงามครับขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะเชิญ
ค่ะ
อันนี้ เด็กๆชอบแน่เลยครับ หมูอร่อย มีซีอิ๊วนะ
ใช่ค่ะ
หน่อยๆครับหอม แล้วหอมแดงก็ไม่ได้ฉุนครับกำลังดีมาก นะ ตามด้วยข้าวแช่เหมือนเดิม มีความสุขมากอากาศร้อนๆแบบนี้ เหลืออีกอย่างที่ผมยังไม่กิน
พริกหยวก
หยวก นี่ขออนุญาตใช้มือแล้วฮะให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ความสวยงามเห็นไหมครับขนาดมาชิ้นเดียวนะยังเหมือนดอกไม้เลย มันเป็นความงามแห่งสายตามันเป็นความงามนอกจากรสชาติความหอมความเย็นยังมีความสวยงามให้เราได้ดูที่แน่ๆคือเวลากินเวลารับประทานเข้าไปก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงความตั้งใจที่คนเขาทำให้เราได้ชิม กันละ ไม่เผ็ด
ไม่
เพราะเอาเม็ดออกแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
มีแต่ความหอม ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะยกขนม <laughs> มันหอมจริงนะ หวานหอม มันจะหนึบๆอยู่ฮะแต่มันจะหวานกว่าปกติที่เราเคยกินไชโป๊หวานปกติ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้เป็นหมู มันทุกอย่างจะออก หวานเค็ม
ใช่ค่ะ
แนวนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็เป็นเกือบ20 ปีได้แล้วแม่ค่ะ10 กว่าปี
อร่อยมากเลยอะเรารู้แล้วว่า วิธีรับประทานอย่างถูกต้องนะครับเราควรจะกินกลับก่อน
เออ ค่ะ
แล้วรับประทานข้าวแช่เย็นๆตามลงไปเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะรู้ว่าขั้นตอนมันมีที่มาเยอะแยะเลย
ข้าวกับ ตาม ใช่ค่ะ
กว่าจะเป็นข้าวแช่นี่ระดับชาววังเลยนะ
ค่ะ
แบบนี้นี่แหละครับรสชาติต้องบอกว่ามันสุดยอดมันฉ่ำชื่นใจผมไม่พอใจแค่นี้แล้วผมจะขอบุกเข้าไปข้างในเลยแล้วกัน
อืม
วันนี้ทำให้ผมดูเปล่าเอ่ย
ดูค่ะดูค่ะทำค่ะ
ทำค่ะทำลูกกะปิมีลูกกะปิให้ทำไว้ปั้น
จริงเหรอจริงเหรอโอ้ยใจดีจังเลยเอาตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
ให้ปั้น มีลูกกะปิกับพริกหยวก
งั้นเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยครับพักแป๊บเดี๋ยวจะเจอกันเชิญฮะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เอา
ค่ะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับบุกเข้ามาถึงตรงนี้ครับอันนี้คือส่วนครัวที่เขามาสาธิตให้เราดูครับอันนี้ทำแบบกันวันนี้ไม่ทำเยอะทำแบบง่ายๆให้เราดูแล้วกันนะฮะตอนนี้ในกระทะนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ลูกกะปิค่ะ
ลูกกะปิที่บอกนะฮะคือมีกะปินิดนึงแล้วมีเครื่องต่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้กระชายตะไคร้หัวหอม
ๆซึ่งอยู่ในนี้
ค่ะน้ำตาลเกลือกะปิ
มาบดเรียบร้อยแล้ว
น้ำตาลเกลือกะปิอยู่นี่แล้ว
อยู่ในนี้หมดแล้วกระป๋องกะปิอันนี้คือเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ค่ะ เคี่ยวเคี่ยวแล้วพอนี่ตอน
ท่านผู้ชมครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ขอโทษนะครับป้าเนี่ยอันนี้คือยังเหลวอยู่
ใช่พอเดี๋ยวจะใส่มะพร้าวค่ะ
อ๋อ
ต้อง
เนี่ยตอนนี้ใส่มะพร้าว
อันนี้เป็นถือเป็นส่วนแรกก่อน
ใช่ค่ะ
ชิมได้ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะ
อ่า
นิดเดียว อร่อย
เดี๋ยวใส่มะพร้าว
<laughs> ไม่ต้องใส่มะพร้าวใส่ปากก็อร่อย <laughs> ครับขอบคุณค่ะเชิญค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้จะ ใส่มะพร้าวเลยนะคะ
นี่แหละ เรียบร้อย
อันนี้คือคน นี่ค่ะ
รสชาติติดใจมากครับ กลิ่นทุกอย่างเครื่องเทศหอมหอมนะกลิ่นกระชายกลิ่นตะไคร้เข้ากันดีเหลือเกินครับ ระหว่างนี้ครับระหว่างที่ป้ากำลังเที่ยวอยู่ผมสนใจเรื่องจำได้ไหมเมื่อกี้ปลายี่สุนที่เราถามไว้
ฟัง
ปลายี่สน
ปลายี่สุนมันหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ปลายี่สนปลายี่สน
ยี่สงยี่สงเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะหน้าไต
ยี่สนนะ ยี่สุนใครเนี่ยใครยี่สุนยี่สุน
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นปลาพันธุ์เดียวกับปลากระเบนนะคะ
แล้วมันเป็นฝอยๆได้ไงครับ
ต้มค่ะ
ต้ม
ต้มให้เปื่อย
ต้ม
ต้ม
ค่ะ
ให้เปื่อย
ให้เปื่อย
เปื่อย
ค่ะแล้วก็มา
ต้มนานไหมครับ
นานค่ะช่วง1
นาน
ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่
แล้วก็มาเลาะไอเนี่ยมันเป็นกระดูกนะคะเนี่ยกระดูกแล้วก็หนังค่ะกระดูก
กระดูกอ่อนใช่ไหมฮะ ต้องรออีก
เอาออกเอาทิ้งหมด
เอาที่หมดเลยก็คือพอนุ่มแล้วมันจะรุ่ยออกมาเอง
ค่ะเอาแต่เนื้อ ใช่ค่ะแล้วก็เอาไปปั่น
เราก็ไปปั่น
ต้องให้ปั่นอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปั่นเข้าเครื่องปั่น
ใช่ค่ะ
ใช่ปั่นเป็นแบบนี้
ปั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อครับแต่มันเป็นฝอยอย่างนี้เลยเนาะ
ปั่น ใช่ค่ะมันมีเลย
อ้าวตอนนี้ผมให้คุณป้าเหลียวพักก่อนเพราะเราจะพูดถึงเรื่องราวของอันอื่นต่อไปแต่ว่าอันเนี้ยกะปิมันต้องทอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันต้องทำอะไรต่อครับหลังจากตรงนี้
เสร็จแล้วเอาไปปั้นเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็ ปั้น
ปั้นเลยงั้นปั้นเลยไหมปั้นแล้วเดี๋ยวทอด
ปั้นได้ ค่ะได้
ได้ค่ะเงี้ย
กันเอาวิธีปั้นยังไงครับอันนี้คุณพัชรีสาธิตผมดูก่อน
ใช่ ก็จะปั้นลูกพอประมาณนะคะไม่ใหญ่มากค่ะ
ลูกพอประมาณ
ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ปั้นเล็กๆเลยนะ
<chuckles>
ผมไม่มองครับปั๊บความรู้สึกปั๊บมาโอเคใช้ได้นะ
ค่ะค่ะ ได้เลย กลมเลยค่ะของคุณค่ะ
โอเค ผมมั่วเอาฮะ
<chuckles>
อันนี้ที่เห็นนี่นะครับคือปั้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นการทอดแล้วเนาะใช่ไหมฮะต้องชุบแป้งเพื่อเอาไปทอดใช่ไหมฮะงั้นเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่กันไอ้ป้าเฉลียวรออยู่แล้วนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ คลุกแป้ง
ใช่ค่ะ นี่ต้องหยอดทีละเม็ดนะคะ
ไม่หยอดทีละเม็ดนะไม่ให้มันติดกัน
ใช่
ให้มันติดกัน
แล้วไอ้ฝอยๆเอาไหมฮะ
แล้วก็
กากแล้วก็ตัก
กากนั้นเอาไปกินกับข้าวได้นะ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์การรับประทานข้าวแช่ชาววังเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องกินกรอบๆก็ได้นะสามารถทำไว้แล้วเก็บไว้ได้
ใช่ค่ะ
ครับแล้วจริงเสิร์ฟเย็นๆนะครับหมายถึงว่าตอนที่รับประทานนะครับก็มาเย็นๆนะชื่นใจเอาไปแช่เก็บไว้ที่ตู้เย็นก็เสิร์ฟได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับอย่างที่เห็นนี่นะครับปลาทอดเสร็จแล้วนะครับพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนอันนี้คือส่วนที่ เรียบร้อยขอบคุณครับคุณพัชรีครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ที่เห็นอยู่นะฮะอันนี้คือลูกกะปิทอดแหละ
ใช่ค่ะ
เราที่เห็นจริงๆมีเยอะแยะหลากหลายเลยคราวนี้ประเด็นคือที่ผมอยากจะขอป้าอีกอย่างเดียวแล้วกัน ไหนๆก็วันนี้ผมว่าผมไม่กลับสตูแล้วไม่กลับไปทำในรายการ
ค่ะ
เรามาถึงนี่แล้วอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกแบบหนึ่งนั่นคือรุ่มซึ่งจะเป็นพริกหยวกใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะค่ะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันในเป็นพริกจริงๆเดี๋ยวเจอกันครับแป๊บเดียว
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับถึงพริกถึงขิงกับผมตั๊กนภัสกรครับรายการเราวันนี้อาจจะดูแปลกแตกต่างไปจากที่เดิมนะครับเพราะว่ารายการของเราเปลี่ยนสตูไปแล้วนะครับเราจะไม่กลับไปที่นั่นแล้ว กลับสิทำไมจะไม่กลับแต่วันนี้มาพิเศษกันหน่อยหนึ่งแน่นอนที่สุดครับรายการของเรามาสถานที่ไหนๆก็มาแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าข้าวแช่มันมีหลายอย่างวันนี้แตกต่างวันที่ผมจะไม่ได้ทำแต่ผมจะมาเป็นผู้ช่วยวันนี้เราอยู่กับป้าเฉลียวแล้วก็คุณพัชรีด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้เกียรติวันนี้เป็นเรียกว่าบุคคลสำคัญของผมในรอบปี นานมากครับที่เราไม่ได้มีแขกรับเชิญมาออกในช่วงนี้ของเราเลยแล้วมันยังมีอย่างนึงที่ผมอยากให้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นอันนั้นคืออะไรนะครับป้า
พริกหยวกยัดไส้ห่อหลุม
ป้าทำไงฮะ
เอาไข่โรยอะค่ะ
เอาไข่โรยแน่นอนแล้วมาห่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ห่อพริกหยวก
ก็แปลว่าเป็นการห่อไข่เอาพริกหยวกนี่มาห่อไข่เอ้า
ใช่ค่ะ
วัสดุมีอะไรบ้าง
อืม
แน่นอนต้องมีหมูถ้าเป็นไก่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันหมูหรือไก่ก็ได้สับนะฮะอันนี้พริกหยวก
ใช่ ค่ะ
นี่พริกหยวกกับพริกหนุ่มต่างกันไหมฮะ
อืม ต่างค่ะนี่พริกหยวกค่ะอันนี้พริกหยวก
ถ้าพริกหนุ่มเป็นไงครับ
อันนี้พริกหนุ่ม
อันนี้พริกหนุ่มอันนี้พริกหยวกเห็นไหมครับต่างกันนะ
จ้ะ ใช่ ที่จริงอะเดี๋ยวนี้ป้าใช้พริก หนุ่มเอาเม็ดใหญ่หน่อยค่ะแล้วเรามาตัดให้เม็ดมันเท่าๆกัน
ใช้พริกหนุ่มดีกว่า แต่มันอร่อย
ใช่ค่ะแต่พริก
มันหอมกว่าไหมฮะ
หอมกว่าแต่พริกหยวกบางทีมันโป่งมันใหญ่ห่อไข่ไม่สวย
หายากโอ้
อ๋อมันจะใหญ่ไปใช่ไหมมันจะดูบานไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มกันครับป้าเฉลียวครับเราเริ่มจากอะไรดีจ๊ะ
ปรุง
ปรุงหมูค่ะ
ปรุงหมูก่อน
คุณพัชรีเป็นผู้ช่วยหนึ่งเลยฮะเชิญฮะ
หมูปรุงรส อืม
อันนี้คือเกลือกับน้ำตาล
เกลือ ใส่เกลือมา2 ช้อน
ใส่เกลือ2ช้อน
อ่า
น้ำตาล
น้ำตาล
อ๋อ
ใส่ไป 3ช้อนสี่ช้อนเลย
น้ำตาล ตาม
แล้วก็ซอสฝาเขียวเขียวนิดหน่อย
เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับผมหยอดให้ป้าเยอะแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใส่
1 2 3
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกเอาละค่ะแล้วก็
เอานะฮะ
น้ำมันหอยใช่ไหมคะ
น้ำมันหอยผมหยอดให้น้ำมันหอยครับนี่
สองหยอกพอไหม
อีกหน่อยอีกหน่อยค่ะ
2หยอก อีกหน่อย
ละค่ะพอค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เด็กสมบูรณ์
ครับเด็กสมบูรณ์มาก
อ่า
เท่าไหร่นะ
ใส่
ชึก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 
อีก อ่า
อ่ะโอเคครับขยำหน้าอันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน สรุปใช้3อย่างเลยนะฮะทั้งฝาเขียวซอสปรุงรสซอสน้ำมันหอยเข้มข้นนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งของเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่เกรด
ใช่
A นะฮะหมูบดเกรด A ทำยังไงครับวิธีทำพริกของคุณป้าเฉลียว
คือ ตัดปลายออกค่ะ
ตัดปลายออกนะครับก็ตัดเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มีขนาดพอดีเหมือนเท่าพริกหยวกปกติ
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ
แล้วกรีดอ๋อกรีดอย่างนี้เลยครับ
ผ่าเอาเม็ดออก ใช่ค่ะเพราะมันคว้านไม่ได้นะ
มันคว้านไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยาว
ใช่ มันยาวแล้วเดี๋ยวมันแตกมาใช่ค่ะ
อันนี้ต้องกรีดออก นี่เอาตัวที่เป็นเม็ดพริกออกนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะเอาเม็ดเอาไส้ออกให้หมดนะคะ
ครับ อันนี้เพื่อนหนึ่งคือไม่ให้มันเผ็ด
จ้ะ
ตั้งใจอย่างนั้นเลยแล้วก็แช่น้
ใช่
ยัดอะไรนะแม่
ำนั่นเลยนะฮะอ๋อคุณพัชรี
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
อ๋ออย่างนี้เลยนะฮะใช้ช้อนยัดอย่างนี้เลย
จริงๆใส่ถุงมือไงตัวดีใช่
ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ อันนี้จะแบบไม่เป็นไรครับวันนี้เราสาธิตในครัวทำกินกันเองฮะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำอะไรต่อครับนี้
เอาไปนึ่งค่ะ
นึ่ง
เอาไปนึ่งนานไหมคะ
นานค่ะใช่ค่ะสัก 20 นาที
นานเหมือนกัน กี่นาทีครับ 20 นาทีเลย
ค่ะ
เพื่อให้มันสุก
ให้มันสุก
มันก็จะนิ่มสิคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ช่วยใส่เขาเรียกว่าความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของการที่เราได้มีส่วนร่วมกันในบ้านในครอบครัวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันมาคุยกันแทนที่จะไปทำนู่นทำนี่บางทีแบบไม่รู้ทำอะไรก็ทำกับข้าวเนี่ยครับมีความสุขดี นะฮะโอเคครับยกได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ไปนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะไปนึ่งค่ะ
แช่นึ่งเลยค่ะ
อ่ะงั้นผมยกให้ฮะเอาป้าไปเอ๊บหนึ่งเอิ่ม แล้วปิดฝาเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะปิดฝานะนึ่งประมาณ20นาทีแล้วค่ะ
โชว์ โอเคครับ20 นาทีขั้นตอนต่อมาครับหลังจากนึ่งอยู่ระหว่างรอเราก็คือมาทำไข่ก่อนใช่ไหม
ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่2ลูก
เอาไข่ไก่ 2 ลูก
7ชิ้นแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อนี่กะเอานะฮะ
จ้ะ
แล้วกะเอา
แล้วก็ไข่เป็ด1 ลูก
แล้วไข่เป็ด1 ลูก
ค่ะ
ทำไมต้องเท่ากันครับทำไมต้องใช้ไก่ต่างกันด้วย
เพราะไข่ เป็ดจะแข็งไข่ไก่จะนิ่มอะค่ะ
อ๋อมันมี
แล้วไข่เป็ดมันสีมันเข้ม
เค็มได้สีด้วย
สีสวยใช่ค่ะแล้วตีให้เข้ากันค่ะ
เป็นเนื้อเดียวเลย
อ่า
ครับเราก็ใช้น้ำมันครับแน่นอนครับเรามี2อย่างครับเหลืองผัดขาวทอด
ใช้อันนี้ใช่ไหมคะ
โอลีนครับเปิดฝาแล้วเทได้เลยฮะนั่น แฟบ อันนี้เราไม่ใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าป้าจะทำเป็นแบบหลุมหน้าเตียงอย่างนั้นเลยนะครับ
ไม่ใช่
เอาน้ำมันแค่เครื่องกระทะพอ
ใช่ค่ะ
นะครับใช้ไฟแรงไหมครับป้า
ไม่แรงค่ะ
ไฟไม่แรงนะครับเบาๆดูวิธีการโรยของคุณป้านะครับอันนี้เป็นเทคนิคของคุณป้านะครับ
พอค่ะ
นี่ครับมันต้องใช้มือ อันนี้จะบอกว่าใส่ถุงมือได้ไหมมา
ไม่ได้
มันจะทำยังไงต้องใช้มือนะของโบราณเข้ามาอย่างนี้ดูมือของป้าไว้ดีๆนะฮะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็โรยลงไป
ไม่ได้
นี่แหละ ต้องหนาแค่ไหนครับคุณป้าคะ
เนี่ยพอแล้วค่ะ
พอแล้วนะฮะบางๆอย่างนี้ ต้องมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ต้องรอให้มันเกรียมมากนักหรอก
ใช่
ใช่ไหมครับเราแค่ห่อเฉยๆ
ค่ะ
อันนี้ก็นำไปห่อใช่ไหมครับ
ห่อได้เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวรอให้นึ่งเสร็จ
ร้อยนะสุกก่อน
รอ
แล้วก็ใช่
ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับหนึ่งสองสาม ใช้ได้ยังครับคุณป้าครับ
ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้แล้วนะฮะเนื้อหมูดูดีนะครับตัวพริกหยวกสีลงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลักษณะเปลือกนุ่มแล้วนะฮะเอาเฉพาะตัวเนื้อเราไม่เอาน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้อง จะเอาคีบเอาเทน้ำมันออกมัน
มันมีน้ำอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
มีน้ำในพริกใช่ใช่ค่ะ
เอาละครับมาถึงตรงนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือการห่อ
ค่ะนี่พริกหยวก
เริ่มต้นก็เอาคือไข่ที่จะทำหลุมหน้าเตียงเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับวางไว้นะครับ
ค่ะอ่า
แล้วก็ห่อไงฮะวิธีการ
ห่อ
ต้องห่อแบบ
ใช
พัน่เอาคั่วออกมา
เอาขั้วออกมาเอาขั้วเกิดมาหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพับไงฮะ
มันยาวไปก็ต้องพับให้มัน
อ่าอ่า
เอาถ้ายาวครับนิดนึง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
เข้าไปนะ
ครับแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เฮ้ยง่ายนะง่ายนะทำไม่ยากครับท่านผู้ชมครับ ขอผมได้ไหม
ค่ะ
ได้
อ๋อสมมติมันเกินมา
ค่ะ
นี่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ม้วนไปนะฮะ
ค่ะ
ม้วนไปนะฮะ
ค่ะ
ม้วนไปนะฮะเสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วฮะ
ค่ะ
อ้าวพร้อมเสิร์ฟครับสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า
พริกหยวกยัดไส้ห่อหลุมค่ะ
โอเคครับพริกหยวกยัดไส้ห่อหรุ่มพร้อมเสิร์ฟกับข้าวแช่ชาววังของป้าเฉลียว เชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็บอกว่ามาถึงเวลาแห่งการชิมแน่นอนครับที่เราชิมไปแล้วอันนี้ก็ต้องมาชิมอีกครั้งหนึ่งว่า ทำแล้วรสชาติผมห่ออันหนึ่งถึงนี่ที่เราห่อกันเรียบร้อยแล้วสวยงาม
ใช่ค่ะ
กินได้หมดเลยนะคั่วก็กินได้ครับ อร่อยครับ รับช่วงสงกรานต์ปีนี้ครับแน่นอนครับวันนี้วันที่7ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วก่อนจะจากกันวันนี้ช่วงร้อนๆหลบมากินอย่างนี้รับรองชื่นใจและมันน่าภาคภูมิใจตรงที่นี่คือเมนูของชาติครับ
อา
ข้าวแช่ต้องถามว่าข้าวแช่อะไรข้าวแช่ชาววัง
ใช่ค่ะ
ป้าเฉลียวครับแน่นอน
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณป้าเฉลียวขอบคุณคุณพัชรีมาก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราได้เห็นเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งไม่ใช่หนึ่งเมนูต้องมันชื่อหนึ่งเมนูใช่แต่มันมีหลายอย่างในเมนูนี้และคุ้มค่ามากที่มาอย่าลืมนะครับแนะนำติชมรายการนะครับ Facebook ถึงพริกถึงขิงนะครับขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ ให้ข้อมูลผู้ที่แนะนำเราเข้ามาอย่างน้อยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้จากท่านครับวันนี้ขอบคุณครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันพฤหัส 4:30 ขอให้ความสุขความฉ่ำเย็นในวันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกท่านใช้น้ำเล่นสงกรานต์กันอย่างเต็มที่แต่ประหยัดน้ำนั่นแหละครับประเด็นช่วยกัน พรมพรมพรมเอ๊ะเรามีไหมนี่ไง นั่น
อืม
แน่นอนครับอย่าลืมนะครับประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คำว่าดำหัวไม่ใช่เอารดหัวท่านนะฮะคำว่าดำหัวแปลว่าไปถึงไปกราบแล้วก็บอกป้าว่า จริงๆเราไม่ได้ให้พรท่านนะครับเรารดน้ำแล้วให้ท่านให้พรเรา อ่ะไว้ตรงนี้ขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันฮะ
ดีค่ะ
ครับเอาถาดรอง
อืม
จะเยอะใช่ <laughs> น่ารักมากครับ
ให้ตรงไหน
อ่ะไปแล้วครับกราบ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเลยครับอ่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ค่ะขอให้การรายการเจริญรุ่งเรืองไว้เรื่อยๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับเห็นไหมเขาจะให้ท่านก็จะให้พรเราแบบนี้อย่าไปลดนะบอกขอให้ท่านมีความสุขอย่านะเราเป็นเด็กกว่าครับเราลดน้ำดำหัวให้ท่านให้พรเราขอบพระคุณอีกครั้งครับขอให้ความ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สุขครับอ้าว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชุ่มฉ่ำเย็นกับสงกรานต์วันปีใหม่ไทยแล้วพบกันครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เย็นและลาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ